สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือกันต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ มีการประชุมสภานิติบัญญัติครั้งที่แปดโดยพรรคคนงาน ซึ่งปกติเนี่ยการประชุมสภานิติบัญญัติของพรรคคนงานนั้นเนี่ยวาระการประชุมก็คือว่าห้าปีจะมีการประชุมครั้งหนึ่งแต่ว่าการประชุมครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยก็จะมีการประชุมติดต่อกันยาวนานหลายวัน วันที่เปิดการประชุมนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้เห็นภาพกันไปบ้างแล้ว ปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า ห้าพัน คนทุกคนนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย รวมถึงทางด้านคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือด้วย และก็ไม่ได้มีการเว้นระยะห่างในการประชุมแต่อย่างใด เป็นการแสดงให้เห็นว่า ก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือนั้นได้มีมาตรการในการจัดการกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเด็ดขาดก็คือถ้าใครฝ่าฝืนมาตรการนั้นก็จะมีโทษถึงการประหารชีวิตเนี่ยนะครับ การประชุมก็ดำเนินการต่อเนื่องมาหลายวัน ก่อนหน้านี้คิมจองอึนนั้นเคยพูดถึงเรื่องของนโยบายการ ที่จะให้เกาหลีเหนือนั้นผูกสัมพันธ์กับต่างประเทศมากยิ่งขึ้น ไม่ว่ากับเกาหลีใต้นะครับซึ่งเป็นบ้านพี่เมืองน้องหรือว่ากับสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลายคนก็จับตามองว่าการเปลี่ยนแปลงผู้นำของสหรัฐจากโดนัลด์ทรัมป์ไปเป็นโจไบเดนนั้นเนี่ยนะครับ เกาหลีเหนือจะมีการนัดเจอนัดคุยนัดเจรจาเหมือนกับสมัยที่นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นผู้นำหรือไม่อย่างไร ล่าสุดครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านของคิมจองอึนในการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับ คิมจองอึนเรียกร้องให้ เกาหลีเหนือนั้นเดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ให้ทันสมัยมากกว่าเดิม แล้วก็กล่าวในที่ประชุมเนี่ยนะครับว่าสหรัฐนั้นเป็นศัตรูรายใหญ่ที่สุดของเกาหลีเหนือซึ่งถือเป็น คำท้าทายนะครับ ส่งตรงไปยังโจไบเดนว่าที่ผู้นำ สหรัฐคนใหม่นะครับ เพียงไม่กี่วันที่ เขากำลังจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้ สื่อทางการของเกาหลีเหนืออย่าง เค ซี เอ็น เอ นั้นรายงานนะครับว่าคิมจองอึนได้ระบุชัดเจนว่านโยบายของสหรัฐที่เป็นศัตรูจะไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำ ไม่ว่าใครจะขึ้นมานั่งอยู่ในทำเนียบขาวก็ตาม ดังนั้นเนี่ยคิมจองอึนก็เลยมีการสั่งการเนี่ยนะครับว่า จะต้องดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองอย่างหนักแน่นต่อไปและเน้นไปที่สหรัฐซึ่งเป็นศัตรูสำคัญและเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศด้านนวัตกรรมไม่ว่าใครจะมีอำนาจในรัฐบาลของสหรัฐก็ตามธรรมชาติที่แท้จริงของสหรัฐ ก็คือมีนโยบายที่จะจัดการต่อเกาหลีเหนือไม่เคยเปลี่ยนแปลง เขากล่าวด้วยว่านะครับ เกาหลีเหนือนั้นจะไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ในทางที่ผิด แต่เกาหลีเหนือกำลังต้องการขยายคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่มีขีดความสามารถมากยิ่งขึ้นและสามารถที่จะตอบโต้ศัตรูได้ทันท่วงที มีหัวรบนิวเคลียร์ที่มีขนาดแตกต่างกันเป็นจำนวนมากนี่เป็นคำกล่าวของคิมจองอึนที่ กล่าวต่อผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ก็เป็นการสื่อสารไปยังโจไบเดนว่าที่ผู้นำสหรัฐคนใหม่อย่างชัดเจนนะครับว่า พวกเขานั้นก็คงไม่ลดราวาศอกให้กับทางด้านสหรัฐอเมริกาเพราะยังคงมองว่าสหรัฐเป็นศัตรู สำคัญของเกาหลีเหนือต่อไปครับ